ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ The Magiccode Channel โดยผมอาจารย์แมนพลังเลขนะครับ ก็ พบกันเป็นประจำนะครับกับช่อง The Magiccode Channel นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันแล้วกันนะครับ ใครชื่นชอบเรื่องตัวเลขนะครับนะเรื่องเบอร์มงคลต่างๆ หรือตัวเลข เลขมงคล เลขเด่นประจำวัน เลขเด่น สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เกาหัวเลยจะพูดคำว่าหวยออกมานะฮะดีนะไม่หลุดพูดคำว่าหวยออกมานะครับนี่ถ้าหลุดพูดคำว่าหวยออกมานี่แย่เลยนะฮะแหมดีนะยังมีสติ จิบกาแฟหน่อย <laughs> หมดด้วย อ่ะ นะครับก็ใครชื่นชอบตัวเลขต่างๆคันจมูกอีกโอ้วันนี้ทำไมอุปสรรคเยอะ วันนี้ ใครชื่นชอบตัวเลขก็ไปกด ตามในแฟนเพจ Facebook ก็แล้วกันนะในเพจใน Facebook นั่นแหละนะกดเข้าไปไปกดไลค์กันนะครับกดไลค์กดติดตามกันไว้นะครับใครที่ชอบการตรวจดวงแบบนี้นะครับก็ดูใน YouTube นี่แหละนะ แล้วก็ใครที่ชอบเรื่องของเลขเด่นนะครับอยากเข้ากลุ่มตัวเลขนะตัวเลขเด่นมีทุกวันนะฮะมีทุกวันแจกกันตั้งแต่เช้าเลยเช้ามา 7-8 โมงเอาแล้วเลขเด่นประจำวันนะครับมีแนวทางสลากนู่นนี่นั่น คุณก็เข้าไปนะครับเข้ากลุ่มกันไปนะครับทักเข้าไปใน LINE แอดนี้เลยนะ LINE แอดนะมีแอดด้วยนะแล้วก็บอกแอดมินนะครับว่าต้องการที่จะเข้ากลุ่มหมอแมนนะครับเดี๋ยวเขาจะพาเข้ากลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับก็ลองเข้าไปดูนะครับมีเพื่อนๆอยู่ตอนนี้ก็400กว่าคนแล้วนะครับในคลิปนี้ก็ เข้ามาสู่เนื้อหาของเรานะครับสำหรับเรื่องของพระราหูย้ายวันนี้ปรับเปลี่ยนมุมกล้องนิดนึงนะครับผมอยากจะ ไม่ต้องเกรงมากเวลามาเจอกับเพื่อนๆกัลยาณมิตรนะครับนะทั้ง 200,000 กว่าคนที่ติดตามอยู่ตอนนี้นะฮะ เราเป็นตัวของตัวเองดีกว่านะครับตรงไปตรงมาคุยกันแบบแมนๆ <laughs> นะครับเพราะจริงๆแล้วผมไม่ใช่คนที่มานั่งเก๊กนั่งแอคอะไร นะครับเราคุยกันสนุกสนุกสบายๆดีกว่าคราวนี้ดาวพระราหูย้ายเนี่ยเอาละครับเป็นคิวของราศีกุมหรือว่าลัคนาราศีกุมนะครับ ในวาระที่ดาวพระราหูยกย้ายราศี จากราศีมิถุนเข้าสู่ราศีพฤษภนะครับในวันที่10กันยายนนะที่ผ่านมาเนี่ย <laughs> นะครับ คลิปอาจจะมาช้านิดหนึ่งนะครับมาช้าแต่มานะ <laughs> นะครับ ก็ สนุกสนานกันนะอย่าซีเรียสนะเพื่อนๆนะ คราวนี้เนี่ยดาวพระราหูเนี่ยสำคัญกับราศีกุมอย่างไร สำคัญมากนะครับเพราะว่าพระราหูเป็นดาวประจำตัวของราศีกุมนะครับ ราศีกุมเนี่ยเป็นราศีคนถือหม้อน้ำนะฮะแล้วก็มีพระราหูเนี่ย เป็นดาวประจำตัวเป็นดาวเจ้าเรือนเขาเรียกว่าชาวราศีกุมบางทีก็อาจจะมีในเรื่องของโมโหง่ายหงุดหงิดง่ายนะครับแล้วชอบในเรื่องของความบันเทิงนะครับชอบบันเทิงเริงรมย์นะฮะชอบในเวลากลางคืนอะไรแบบนี้นะครับอันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะฮะอาจจะไม่ใช่สาระอะไรมากนะครับ เอาพระราหูเนี่ยก็หมายถึงความลุ่มหลงด้วย เพราะฉะนั้นราศีกุมเนี่ยเป็นคนที่ว่าถ้าเกิดชอบอะไรบางทีก็ชอบแบบลุ่มหลงชอบมาก ชอบอย่างเงี้ยจะกินอะไรก็จะกินอย่างนั้นไปตลอดเมนูเดียวสักพักหนึ่งเลย ลุ่มหลงเป็นพักเลยนะครับสำหรับบางคนอาจจะลุ่มหลงไปยาวๆเลยก็ได้นะครับมันแล้วแต่จริตคนเราด้วยนะแล้วแต่ดวงส่วนตัวด้วยนะครับ เพราะนั้นพระราหูเนี่ยเป็นดาวที่มีความสำคัญนะครับความสำคัญแล้วนี้พระราหูเนี่ยก็ยังหมายถึงเรื่องราวอีกหลายอย่าง ตำแหน่งที่พระราหูโคจรไปสถิตนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยเป็น ปุตตะตำแหน่งปุตตะก็เป็นเรื่องของบุตรบริวารงานใหม่รักใหม่สิ่งที่เข้ามาเป็นสิ่งใหม่ๆในชีวิตนะครับ หรือแม้กระทั่งโชคลาภนะหรือแม้กระทั่งโชคลาภราศีกุมก็เป็นราศีที่ผมเชื่อว่าหลายท่านก็น่าจะได้รับโชคลาภกันมาต่อเนื่องอยู่เสมอเหมือนกันนะครับเพราะว่าพระราหูอยู่ตำแหน่งปุตตะปุตตะแปลว่าโชคลาภแถมเล็งดาวเสาร์ดาวเสาร์อยู่ในเรือนลาภะด้วยนะครับก็ดาวลาภะก็เป็นเกษตรด้วย <laughs> ราศีกุมผมว่าหลายๆท่านมีโชคมีลาภกันพอสมควรนะครับในช่วงที่ผ่านมา คราวนี้พอพระราหูย้ายไปปุ๊บจะมีไหมโชคลาภ พอย้ายมาอยู่ในเรือนพันธุ พันธุก็คือบ้านรถสถานประกอบการที่ดินนะครับครอบครัว เพราะฉะนั้นเนี่ยราศีกุมมีโอกาสนะครับใครที่กำลังเล็งที่จะซื้อของชิ้นใหญ่เช่นซื้อบ้านซื้อรถซื้อคอนโดนะครับซื้อที่ดินคุณมีโอกาสที่จะซื้อสำเร็จนะครับ ไม่ว่าเป็นการซื้อเงินสดถ้าคุณมีเงินหรือแม้กระทั่งการซื้อเงินผ่อนนะครับเพราะพระราหูเองก็แปลว่าเงินผ่อนหรือการเป็นหนี้นะฮะดาวเสาร์เองอยู่ในเรือนลาภะลาภะแปลว่าลาภผลหรือสิ่งที่ได้เดี๋ยววันที่5ธันวาคมนะครับดาวเสาร์จะโคจรเข้าสู่ภพวินาศวินาศแปลว่าการโยกย้ายการเสียหายเสาร์เนี่ยแปลว่าที่ดิน พื้นที่นะครับ พระราหูอยู่เรือนพันธุพระราหูเนี่ยจริงๆก็มีเป็นดาวที่มีอิทธิพลทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงด้วย การเปลี่ยนแปลง พอเข้าสู่เรือนพันธุ ก็เลยเกิดการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับที่ดิน ที่อยู่อาศัย ย้ายห้อง ย้ายที่อยู่นะครับเพราะว่าพันธุคือบ้านรถนะฮะมีเกณฑ์ที่เปลี่ยนแปลงโยกย้ายเกิดขึ้นนะครับสำหรับราศีกุมนะ แน่นอนนะโดยเฉพาะในช่วง ปลายปี เดือนธันวาเป็นต้นไป ดาวเสาร์เนี่ยยกย้ายเป็นวินาศดาวเสาร์หมายถึงที่ดินที่ดินเป็นวินาศก็ต้องได้ย้ายนะครับหรือใครอาจจะอยากจะขายที่ดินสักแปลงหนึ่ง นะครับคุณก็อาจจะต้องเน้นว่ามาดูส่วนตัวกันถ้าเรื่องการขายที่ดินนะครับเพราะว่ามีรายละเอียดปลีกย่อยอีกเยอะนะครับต้องดูเรื่องการเงินส่วนตัวด้วยนะ โดยภาพรวมเนี่ยนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นมีเรื่องที่ดินที่อยู่อาศัยบ้านรถยนต์สถานประกอบการโรงงานใครเป็นเจ้าของโรงงานช่วงนี้คุณมีโอกาสที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงปรับปรุงเปลี่ยนแปลงซ่อมแซมรีโนเวทนะครับต่อเติมตรงนู้นนิดตรงนี้หน่อยนะครับมีการซื้อเครื่องจักรเข้ามามีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายฐานที่ผลิตนะครับมีเกณฑ์เหล่านี้เกิดขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับเรื่องราวในชีวิตของคุณนะครับว่ามันจะเกี่ยวกับอะไรนะนี่คือไกด์ไลน์ที่บอกให้ฟังนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยสิ่งที่ในช่วงนี้คุณอาจจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษก็คือว่าในเรื่องของ ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงนะครับการมีปัญหาการกระทบกระทั่งการทะเลาะเบาะแว้งกันโดยเฉพาะเกี่ยวเนื่องมาถึงเรื่องเงินนะฮะเพราะฉะนั้นใครที่มีญาติพี่น้องที่แบบ ลำบากนะครับไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่บางทีเนี่ยคุณอาจจะหลีกเลี่ยงยากในการที่ต้องช่วยเหลือเขานะครับมันเป็นเรื่องที่ลำบากใจเหมือนกันนะ ตัวเราเองอาจจะไม่ได้สะดวกหรือว่าไม่ได้สบายมากแต่ก็ยังต้อง แบ่งไปช่วยคนอื่นอีกนะครับนั่นก็เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงยากจริงก็เห็นใจแต่อย่างไรก็ตามผมเชื่อว่าจะผ่านไปได้ นะครับด้วยเกณฑ์ที่พระราหูเนี่ยยกย้ายมาเนี่ยไม่ได้มาแบบตัวเปล่าเล่าเปลือยพระราหูเนี่ยย้ายมาเหมือนมารอเพื่อนนะมารอพระเสาร์เดี๋ยวพระเสาร์ก็โคจรยกย้ายมาเป็นคู่มิตรของพระราหูนะครับเพียงแค่ว่าตำแหน่งที่เขาเป็นคู่มิตรกันเนี่ยส่องแสงหรือว่าองศาเนี่ย ไม่ได้ ส่งถึงราศีกุมแบบรุนแรงโดยตรงนะครับมีผลเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้มีผลแบบมากแล้วก็รุนแรงโดยตรงนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะแต่ว่าอยู่ในวอลุ่มที่มันอาจจะไม่ได้ปังมากเช่นถ้าเกิดคุณจะ ขายที่ดินให้ได้สักแปลงหนึ่งคุณอาจจะขายได้แต่อาจจะไม่ใช่แปลงใหญ่หรือแปลงที่มีมูลค่ามากนักนะครับวอลุ่มของมันความแรงของมันอาจจะไม่ได้มากเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ บ้านช่องห้องหอของคุณนะครับถ้าคุณจะซื้อบ้านที่อยู่อาศัยก็มีโอกาสที่ ลองไปดูเป็นบ้านมือสองนะครับบ้านที่เขา บ้านเก่าบ้านมือสองที่รีโนเวทใหม่อย่างนี้ก็เป็นทางเลือกที่ดีเพราะว่าเสาเป็นวินาศนะฮะ ดวงชะตาของคุณเสาเป็นวินาศเสาคือดินที่ดินเป็นวินาศนะครับแล้วก็ ดวงชะตาของคุณเนี่ยนะครับดาวบรรทุคือดาวศุกร์เนี่ยมาอยู่ในตำแหน่งสุภะด้วยเผลอๆเนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายไปต่างประเทศก็เป็นไปได้นะครับนะก็รอดูแล้วกันว่าเขาจะเปิดน่านฟ้าเมื่อไหร่นะ ถ้าโควิดประเทศที่ไปเนี่ยถ้าเขาไม่ได้เสี่ยงโควิดแล้วมีการเปิดน่านฟ้าแล้วเดินทางได้แล้วอะไรเงี้ยคุณมีโอกาสไปนะ มีโอกาสไปนะว่าราหูก็แปลว่าต่างประเทศด้วยนะครับพันธุเนี่ยถิ่นฐานบ้านช่อง นะครับ แล้วก็ ดาวศุกร์เนี่ยที่เป็นดาวพันธุเนี่ยก็เป็นดาวศุภะด้วยนะครับอันนี้คือดูหลายจังหวะนิดนึงนะอาจจะงงๆนะครับ ก็โดยรวมแล้วเกณฑ์ที่ดาวราหูยกย้ายครั้งนี้ผมมองว่า ไม่ได้ส่งผลเสียหายมากนักนะครับแต่ก็ไม่ได้ถึงกับส่งผลดีแบบเลิศเลอสำหรับราศีกุมนะครับแค่ส่งผลบางอย่างให้เกิดขึ้นนะครับเช่นถ้าคุณมีบ้านอยู่แล้วมีรถอยู่แล้วช่วงนี้คุณอาจจะซ่อมเยอะหน่อยนะครับมีการที่เปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนรีโนเวทต่อเติมโยกย้ายเยอะหน่อยใครอยากจะเปลี่ยนรถก็มีโอกาสเปลี่ยนได้ สำเร็จสูงเลยในช่วงนี้สำหรับราศีและลัคนาราศีกุมนะครับ เอาละครับก็ วันนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยสำหรับราศีกุมนะครับ หากท่านชื่นชอบก็แนะนำให้เชิญชวนละกันเชิญชวนให้ท่านกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วกลับมาพบกับหมอแมนได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ